มาดูเขาขัดรถกันนะครับล้างรถ บางดาวไหนขอถามหน่อยครับมันตอนเวลาล้างนี่
มายอง ถ้าฝากกันได้มันต้องจ่ายตามด้วยแต่นู้นขั้นตอนแต่นู้นขั้นตอนการล้างแต่ขั้นตอน
อ๋อ อ๋องั้นขั้นตอนการล้างใช่ไหม
ขั้นตอนการล้าง
อ๋อ มาถามน้องซานน้องซาน น้องทำมานานยัง <laughs> รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ ขั้นตอนการล้างนะครับ แล้วผมก็พอรู้อยู่บ้างเรียกแผ่นเป็นพื้นนะแผ่นพื้น ก็ ประมาณนี้ครับอันนี้ด้านบนนี่ก็น่าจะแบบ เป็นรถใหญ่ๆครับ6 ล้ออะไรแบบนี้ครับ ก็มีที่ถ่ายน้ำมันเครื่อง อยู่ด้านใน อันนี้ฝั่งบางดาวุฒนี่ก็แบบ ก็ขัดเงา ขัดแว็ก ดูดฝุ่น ครับเนี่ยก็ดูครับยังไม่เสร็จทีครับก็ประมาณนี้ บางวุฒ ไอ้มันมีเคลือบแก้วด้วยกันเจอ มันมีเคลือบแก้วกันใช่ไหม
มีกับแก้วกัน
มีเคลือบแก้วครับเคลือบเงาราคาบ้าง
ถ้ามันแล้วแต่เราจะเกือบหน้าว่าไม่หน้าเลยนะครับ
อ๋อครับ
คือมันมีคุณลบ
ครับครับ
ลบนั่นคือมันโยกพูดง่ายๆคือถ้าอยู่ที่3,000เนี่ยประมาณนี่ก็ราคาแล้วแต่ว่าเราจะ
อืม ครับ
ปั่นผือได้ยังไง
แล้วแต่ลูกค้าใช่ไหม
ครับแล้วแต่ลูกค้า
อันนี้อะไรบ้าง
ไม่นี่แบ็คโลนี่แบ็คโล
อ๋อแว็กล้อเฉยๆครับ ละเอียดครับ เชื่อผมมาได้ครับ คุยกันได้ราคา ยังไงกันเองอะครับ <laughs> บางเดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
0987317238ครับมันเบอร์โทรมาได้ตลอด
ครับเนี่ยตรงหน้าซุปเปอร์ชิพ หรือไม่ก็เข้าไปที่ Facebook เปาก็ได้
เอาคาแก่